สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกแล้วนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเราสองคนชุดเดิม มีการอัดเทปไว้ค่ะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเพราะว่าปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวไหนกันบ้าง
นะ ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยว่าไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย
ใช่ ถูกต้อง enjoy กันแค่ไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้หรือว่าบางคนเนี่ยยังแบบยังแฮงอยู่
อ่า
<laughs> ยังแฮงอยู่ก็แบบคอมเมนต์จอยๆกันได้นะคะอ่ะมาเริ่มกันที่หนุ่มฮอตคนนี้ค่ะพีพีกฤษฏ์นะคะที่เผยตั้งแต่ปีที่แล้วละว่าปีนี้เนี่ยจะมีผลงานร่วมกับ
ใช่ค่ะ อ่า
GDH
อ่า
แล้วงานคู่กับบิวกิ้นจะมีหรือเปล่าในปีนี้
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราไปฟังจากปากพีพีกฤษฏ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เนี่ยเขาเพิ่งบอกให้พี่พูดได้
อะไรนะ
อะไรนะ
เขา
เขาบอกให้พี่พูดได้
ก็ที่จริงปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์กับทาง GDH ครับ
อ๋อเป็นโปรเจกต์
ก็เดี๋ยว รอติดตามว่าจะเป็นแบบในรูปแบบไหน
เป็นโปรเจกต์อะไรหนังละครซีรีส์
หนัง
เขาไม่ให้บอก
เอาก็บอกแล้วบอกเป็นโปรเจกต์
หันไปสบตาหันไปสบตาก่อน
เขาเพิ่งอนุญาตวันนี
เอาไปจับตานิชานิดนึง
้
เออ
นิชาอนุญาตไหม
เขาให้พูดแค่นี้ใช่ไหมว่ามี
เออ
<laughs>
โปรเจกต์กับทาง GDH ครับ
แต่ว่าร่วมกันใช่ไหม
จะได้เห็นโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่คะคร่าวๆคร่าว
ปีหน้าครับผม
อันนี้คือ
เป็น
ปีหน้า
พีพีเดียวหรือว่ากับบิว
โปรเจกต์
ร่วมกันกับบิว
กิน
คู่กันเหมือนเดิมใช่ไหม
กิ้นใช่ไหม อันนี้ตอนนี้ของ
อ่ะพยักหน้าพออ่ะใช่
พยักหน้าคู่กันกัน
อ่ะพี่ถามอ่ะพี่ถามใหม่ว่าอันนี้ร่วมพีพีเดียวหรือกับบิวกิน
เดี่ยวครับ
โอ
ตอบเลยเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวแต่
้เดี๋ยวตัด แต่
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไงจะมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่เหรอ
ไม่รู้ เดี่ยวอันนี้เดี่ยวถ้ากับทาง
เนี่ย
GDH เดี่ยวแต่กับบิวกิ้นก็เดี๋ยวรอดูใน
อ่า
PP Krit กับบิวกิ้น Entertainment ครับ
จริงหนูรวมบริษัทเดียวกันก็ได้นะ
อะไรนะครับ
รวมบริษัทด้วยกัน
ไม่รู้ว่าเขาอยากรวมหรือเปล่า
เอออันนี้อ้อนเขาเนาะ
ที่จริงก็เหมือนเราอยู่ในบริษัทเดียวกันอยู่แล้วครับผมเพราะเราใช้ทีมหลังบ้านทีมเดียวกัน
ผลงานคู่พีพีกฤษฏ์บอกว่าต้องรอติดตาม
อืม
มีแน่นอน
ขออุบไว้ก่อนนิดนึง
ใช่ขออุบไว้ก่อนแต่สำหรับผลงาน GDH เนี่ยก็อุบไว้ก่อนเหมือนกันตอนนี้คืออุบไว้ก่อนแต่มีให้เห็นแน่นอน
แต่เผยได้ ใช่
มีผลงานให้ติดตามแน่นอนแฟนๆรอกันได้ค่ะ
ถูกต้อง มาปิดท้ายกันที่เรื่องดราม่าที่ก๊อปชุดนั่นเองนะคะตนเองเนี่ยรู้สึกเสียใจมากและพร้อมกับขอโทษอีกด้วยพอทราบเรื่องเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจเลยทีเดียวค่ะรีบตรวจสอบหาข้อเท็จจริงถือว่าเป็นบทเรียนให้ระมัดระวังมากขึ้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวความรู้สึกจากพีพีกันเลยดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็จริงๆอย่างที่ชี้แจงในทาง PP Krit Entertainment เลยครับว่าจริงๆตัวทางชุดของเราเนี่ยก็เป็นทางทีมเสื้อผ้าก็ทางงานที่เขาจัดหามาให้พีตัวพีเองพีก็มีหน้าที่เป็นคนใส่ครับผม
แต่ว่าคือพอเรารับรู้เรื่องราวเราก็คือดำเนินการที่
จริงๆก็พอรับรู้เรื่องราวถามความรู้สึกพี่เอาจริงๆพี่เสียใจนะครับพี่รู้สึกเสียใจเหมือน กันที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตัวเราเองเราก็ทางตัวพีเองกับทีมงานทุกคนก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกครับผมแต่ว่าในเมื่อมันผิดพลาดไปแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับพีแล้วกันครับผมให้เราระวังตัวมากขึ้นให้เรา concern ในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นแล้วกันครับ
แต่คือหนูก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่ที่มันมีเรื่องขึ้นมา
คือที่จริงตั้งแต่เห็นเนี่ยเราก็ทางทีมก็มีคนส่งมาให้แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าคือด้วย งานนะครับผมมันมีหลายฝ่ายมากๆเราจำเป็นจะต้องพูดคุยกับทุกๆฝ่ายให้ครบถ้วนก่อนเพราะว่าไม่อยากให้เข้าใจกันผิดพลาดด้วยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนตกลงกันร่วมกันก่อนว่าเราจะออกมาแถลงการในรูปแบบไหนหรือว่าทุกคนมีความเห็นในแบบไหนบ้างมันเลยต้องใช้เวลาครับผมคือมันมีจริงมันไม่ใช่มีแค่ตัวพี
มันมีกระบวนการ
ใช่ที่จริงมันมีกระบวนการมากเลยครับผมแล้วก็มีอีกหลายฝ่ายเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่ต้องมาคุยกัน
ซึ่งเราจำเป็นต้องคุยให้หมดครับผมเพื่อความเคลียร์ใน detail ต่างๆที่เราจะออกมาพูดครับ
ซึ่งกับทาง
อย่างจากนี้มันจะต้องมีมาตรการไหมคะว่าเวลาจะเลือกเสื้อผ้ามามันต้องดูว่าห้ามไปซ้ำหรืออะไร
มันมีความกังวลเกิดขึ้นมากไหมว่ากลัวจะไปแบบเกิดเหตุการณ์
ก็ ที่จริงก็มีความกังวลบ้างนะครับผมแต่จริงๆพี่ว่าหลังจากนี้เราก็อาจจะ concern กันมากขึ้นแหละครับเราอาจจะระวังกันมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเราควรจะตัวพี่เองพี่ก็อาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้นด้วยเพราะว่าจริงๆถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับตัวเราเองเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆดีไซน์มัน
อืม
มีเยอะมากมายขนาดไหนแบรนด์มันมีเยอะมากมายขนาดไหนหรือว่าแม้กระทั่งการเป็น custom made เองเนี่ยมันมีมากมายขนาดไหนตัวพี่เอง พี่ก็อาจจะรู้ไม่ครบทุกๆแบรนด์ทุกๆอย่างครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของตัวพี่เองด้วยครับ
อย่างตัวสไตลิสต์เองหรือว่าอะไรอย่างงี้พีมีการมีโอกาสได้คุยกับเขาไหมคะ
ได้คุยครับได้คุยก็ที่จริงมีการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเราไม่ได้ลง detail กันมากกว่าถึงแบบว่าจริงๆแล้วพี่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเขาทำหน้าที่ใน scope of work ของเขาอย่างเต็มที่ตัวเราเองเรามีหน้าที่ใส่เราก็จะใส่และ perform อย่างเต็มที่เหมือนกันครับ
แต่เรียกว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียน
ก็ถือเป็นบทเรียนให้ทั้งทีมตัวเราเองด้วยทุกๆทีมทุกๆฝ่ายด้วยครับผมว่า
เพราะอย่างหลายคนก็ชื่นชมพีตรงที่ว่านอกจากบริษัทเราแล้วเราก็ยังขอโทษเป็นการส่วนตัวด้วย
จริงๆก็รู้สึกเสียใจจริงๆครับผมอย่างที่พี่พูดไปเลยจริงๆไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวพีเองพี่ก็คงไม่ได้ happy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยตัวเราเองเราก็อยากจะออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยในฐานะที่เราได้ใส่ชุดชุดนั้นไปครับ
หลังจากได้ชี้แจงไปทางฝั่งนั้นมีการ feedback กลับมายังไงบ้างคะ
ก็ที่จริง ยังตัวพีเองยังไม่ได้รับ feedback อะไรกลับมาจากทางแบรนด์ของดีไซเนอร์เกาหลีแล้วก็ตัวศิลปินเองด้วยครับผมแต่ว่าเราก็ถือว่าเราทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุดแล้วครับผมแล้วก็ขอโทษเขาจริงๆครับถ้ามีโอกาสอีกรอบก็ขอโทษจริงๆครับ
ก็อย่างที่พีพีกฤษฏ์บอกนะคะว่ารู้สึกเสียใจเหมือนกันแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าพอทราบเรื่องนี่ก็คือแบบรีบตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละอย่างที่ออกมา
อืม ใช่
โพสต์ทางพีพีกฤษฏ์ ออกมาโพสต์ขอ
แต่เอาจริงๆพีพีก็คือไม่ผิดอะไรนะ
ชี้แจง ใช่
อืมอยู่ที่สไตลิสต์มากกว่า
ถูกต้องพีพีก็บอกว่าจริงๆตัวเองนี่ก็คือแค่สวมใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ใช่
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นบทเรียนทั้งหลังบ้านอ่ะทั้งทีมงานเนี่ยรวมถึงพีพีด้วยเนี่ยก็จะตรวจสอบให้ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ่ะก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนครับโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม5 โมงเย็นค่ะ
ใช่ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ